ได้ลุง ได้แล้วลุงพูดก็ได้ พูดเลย ว่า
ก็นี้ไง เครื่องยนต์ไม่ต้องใช้เชื้อเพลิง เครื่องยนต์ใช้อากาศเพียงอย่างเดียว
ครับ
วัตถุประสงค์การใช้ตัวนี้ คือเอาไปแทนเครื่องยนต์ที่มีอยู่ในโลกทั้งหมดเลย ที่เขาใช้ก๊าซใช้เชื้อเพลิงใช้พลังแสงใช้แบตเตอรี่หรือใช้น้ำหรือเคมีต่างๆแต่เรานี่ใช้อากาศเพียงอย่างเดียว เราใช้อากาศเพียงอย่างเดียว ไม่ต้องไปใช้อย่างอื่น ลงทุนครั้งเดียว จบ การที่จะได้ซ่อมบำรุงรักษาคือหนึ่งอะไหล่สึกหรอหรือชำรุดเท่านั้นเอง ตัวนี้แทนเครื่องยนต์นะ
ครับ
และอีกตัวหนึ่ง อันนี้ใช้เฉพาะทางเครื่องยนต์ ดีที่สุด ตัวนี้เป็น เครื่อง การทำงานของมันคือ ใช้อากาศใช้ลมเหมือนกันเลย ยิงตัวนี้เหมือนกับนาฬิกาโบราณนาฬิกาโบราณเขาใช้ลาน เป็นตัวตึงแต่เรา ไม่ได้ใช้ลานใช้ลม เป็นตัวตึง ตึงแล้วแบบนี้ มีคนเห็นหลัง เสียง
เดี๋ยวช่วยขยับลุง
ขยับออกไป เอ้ยออก ไปต่อ ตัวนี้ อะไร ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ถ่วง จากแรงดูดแม่เหล็กโลก อันนี้เอาคนแกว่งนะน่ะนี่คนแกว่ง ผลักไปสมมติว่าไม่มีคน ต้องเอาเทวดา คือเทวดาท่านองค์หนึ่งจะอยู่ด้านโน้น เทวดาองค์หนึ่งอยู่ทางนี้ แม่พูดเหมือนละครเหมือนนิยาย ถ้าคนมีปัญญา เขาต้องรู้ว่า อะไร คือสิ่งที่เรานิมิตขึ้นนั่นแหละคือเทวดา สิ่งใดก็แล้วแต่ที่นิมิตขึ้นให้ทำงานได้ นั่นแหละคือเทวดาท่านไม่มีตัวตนหรอกท่านจะปรากฏเป็นหลายอย่างได้ เพราะท่านมีอิทธิฤทธิ์ไง โยนไปโยนมาแล้ววันนี้ตัวข้างบน พวกเราทำขึ้นคือรถไฟ รถไฟจะวิ่ง แล้ววันนี้เมื่อรถไฟวิ่ง วงล้อด้านบนจะหมุน แล้วก็ต่อโยงสายพานมาใส่ตัวล่างตัวนี้ ตัวนี้ต้องใส่โบเล่นะ ตัวนี้ใส่โบเล่ใส่สายพานโยงมา แล้วล้อใหญ่ตัวนี้ ก็จะหมุนนะ ก็จะหมุนตัวนี้ก็โยนอยู่ตลอดเวลาเพราะว่าเทวดาท่านจะเป็นผู้แกว่ง ตัวนี้ก็หมุนอยู่ตลอดเวลา เวลาหมุนแล้วเนี่ย เอาไปทำอะไรก็ได้ ก็เหมือนท่านเอากังหันไปใส่พัดลม เมื่อลมพัดมา กังหันมันหมุนก็โยงสายพานหรือโยงเฟืองเพลาอะไรก็แล้วแต่แหละให้มาหมุนตัวข้างล่างสำหรับปั่นไดหรือปั๊มน้ำ อันนั้นเป็นกังหัน อันนี้ไม่ใช่ ตัวนี้ใช้แรงดูดของโลก เป็นตัวแกว่ง ไม่เกี่ยวกับพลังแสง ไม่เกี่ยวกับพลังลมที่พัดมา แต่เราใช้อากาศนะ อากาศนี้ต้องเข้าใจนะกับลม <laughs> ลมนี้คือลมที่พัดผ่านไปมา